แกใส่น้ำผึ้งด้วยนะ ฟังเสียงนะคะ โอ้สวยงามมากค่ะ ดูท่าจะกรอบไปกินก่อน กรอบอยู่กรอบอยู่ กรอบนอกนุ่มในค่ะ แกใส่ลูกเกดเข้าไปด้วย น้ำผึ้ง ป้ากินแล้วอร่อยอร่อย เสร็จแล้วค่ะเม็ดขนม ใส่เสื้อให้หนาเปิดเลย จริงๆมันสวยแบบนี้แหละค่ะ แต่ทีนี้เลยใส่หน้ามันเข้าไปอีก
ประชาชนแล้วอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้กินง่ายค่ะ
อิสราเอล 5.3% ทั้งหมด
ขนมปังกับ
9.3 ล้านคน
น้ำปลาหวานเพื่อนซื้อมาให้
อิสราเอลฉีดให้กับประชาชนคือไฟเซอร์ไม่ใช่แอสตราเซเนกานะครับ
กับน้ำพริก
ดังนั้นเริ่มฉีดนะครับปลายเดือนธันวาคมจนถึงตอนนี้กลางเมษายนนะครับระยะเวลาเกือบ 4 เดือน
กินง่ายๆตอนเย็นอยู่คนเดียว ไม่เรื่องมากวันนี้ <laughs> ทำงานมาเหนื่อย
ฉีดไปแล้ว
เหนื่อยมากเลยทำงานวันนี้ค่ะ
53%ของประชากร 9.3 ล้าน